ไม่เอาไม่ถอดมันไม่เท่
ไม่ที่มันก็เร็วเกินอ่ะ
ไม่ ถ้าถอดก็นะอย่างว่าแหละ โอ้ไอ้นี่ก็มาไมเคิลตรงกลางกูเนี่ย โอ้ยเอ้ย
นี่กูเต้นโดยพอเลยเนี่ย
นี่เจอแล้วไอ้ อีมุก แม่ฟุกแกล้งหนูอ่ะ
อะไรวะ
ตบมันเลย
อ่ะถอดอ่ะ
ตบคว่ำ
พอมาแล้ว
ทีมแถวเบี้ยว
มา ไปเออเบี้ยวไม่เบี้ยวเอาอย่างนี้แหละใครถ่ายอ่ะ พี่มี่ถ่ายแล้ว
เจมี่ถ่ายยัง
เฮ้ยยังไม่ได้เป็นบาทหลวงเลย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เดี๋ยว
บาทหลวง
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวมายืนตรงนี้ก่อนมันไม่สมดุล
ตกลงว่ากูต้องคิดเกมไว้ใช่ไหมเนี่ย
ฟุกไม่กินขนมเร็ว ฟุกไม่กินขนมเร็วพี่เฟิร์นเจอแล้ว
องชาย
ต้องคิดตัวใบเฟิร์นมาใช่ปะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เอาไงแต่งไหม
องชายออกมาดิ
เอาเลยนะสามสอง
เฮ้ยเงียบเฮ้ย
เกิน
แต่งกัน
เงียบ
อีกขึ้นขึ้นขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
ทำไม แต่งเพื่ออะไร
แต่ทำไมก็ไม่รู้ ขึ้นไปอีก
เอากดได้แล้ว
เออ
เอ้ยเกินเกินเกินลงมาหน่อยลงมาหน่อย
คุณจะไปขโมยถุงยางตอนไหนครับ
เตรียมถุงยางพร้อมยังเจ้าบ่าว
<laughs>
นั่นเด็
คุณซื้อเตียงใหม่หรือยังครับ
กดเลย เอ้ยทำไมหันหน้าไปทางโน้นอ่ะ
เรื่องแล้ว
เออ